สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 70 สถานีทั่วทุกภูมิภาค เสนอรายการ ใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง
สวัสดีค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการใต้ร่มพระบารมีพันปีหลวง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา 16:30 น.ถึง 17 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 76 สถานีของกรมประชาสัมพันธ์ วันนี้พบกับดิฉันปิยพร กสิกรรมเมธากุล พาทุกท่านมาที่จังหวัดยโสธร ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่ประสบอุทกภัยณโรงเรียนบ้านคำน้ำสร้างตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พ.ศ. 2543 เราจะพาทุกท่านไปรับชมภาพแห่งความประทับใจเมื่อครั้งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินณโรงเรียนบ้านคำน้ำสร้างตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรกับช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องค่ะ
ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง
เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พ.ศ. 2543 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร ณ บ้านคำนามสร้าง ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร และได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร สภาพบริเวณหนองอึ่ง ในโอกาสนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้พัฒนาและปรับปรุงพื้นที่ และช่วยเหลือราษฎร ดังนี้ 1. ให้ปรับปรุงขุดลอกหนองอึ่ง เพื่อให้เป็นแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตรและแหล่งเพาะพันธุ์ปลา 2. ให้พัฒนาและปรับปรุงพื้นที่และสภาพดินโดยรอบหนองอึ่ง ปลูกหญ้าแฝกและต้นไม้เพื่อป้องกันการชะล้างหน้าดิน 3. ให้ฟื้นฟูสภาพป่าโดยรวม เพื่อให้คนกับป่าอยู่อย่างเกื้อกูลกัน
พื้นที่เป้าหมายการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระดำริ ดำเนินงานในพื้นที่ 7 หมู่บ้านในท้องที่ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ต่อมาได้มีการขยายผลเป็น 15 หมู่บ้านในท้องที่ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรและปัจจุบันได้มีการขยายผลไปยังท้องที่อำเภออื่นในท้องที่จังหวัดยโสธรเป้าหมายและวัตถุประสงค์การดำเนินงานโครงการโดยกรมป่าไม้ 1. อนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่โครงการให้ดีขึ้น 2. ส่งเสริมพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่โครงการให้ดีขึ้น 3. พัฒนาโครงการให้เป็นศูนย์เรียนรู้ศึกษาและพัฒนาตามแนวพระดำริและแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงนิเวศ 4. ขยายผลการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริ
อีกผลสำเร็จของโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดยโสธร กรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ได้ดำเนินการสนองพระราชดำริ โครงการส่งเสริมจัดตั้งเครือข่ายป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ เครือข่ายป่าชุมชน ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีจิตสำนึกรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น ปัจจุบันป่าชุมชนดงมัน 3,006 ไร่ กลับมาเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งระบบนิเวศ และเป็นแหล่งอาหารสร้างรายได้อย่างมากมายให้กับราษฎรในพื้นที่ เครือข่ายป่าชุมชนดงมัน 7 หมู่บ้าน ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้าน ชุมชนอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ดีเด่น ตามโครงการธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิต อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในปีพ.ศ.
2547 ทำให้เครือข่ายป่าชุมชนมีความภาคภูมิใจในการมีส่วนร่วมดังกล่าว และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าภายในชุมชน จึงเกิดการต่อยอดและขยายผล จัดตั้งสหกรณ์การเกษตรในโครงการแปรรูปอาหารจากป่าชุมชนดงมัน 3,006 ไร่ อาทิ เห็ดโคน เห็ดเผาะ เห็ดตับเต่า ไข่มดแดงและแม่เป้ง โดยนำมาแปรรูปและบรรจุภัณฑ์ภายใต้แบรนด์วนาทิพย์ โอท็อปชุมชนคนรักป่า ส่งขายตามห้างแมคโคร และร้านอาหารต่างๆ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนไม่ต่ำกว่า 1,200,000 บาทต่อปี และยังได้มีการต่อยอด วิจัยและพัฒนานวัตกรรม การหยอดเชื้อเห็ดไมคอลาซาในกล้าไม้วงยาง อาทิ เห็ดเผาะ เห็ดระโงก เห็ดตะไคร่ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม ด้วยการนำสปอร์จากเห็ดดอกแก่ที่เก็บได้จากป่าชุมชนดงมัน มาหยอดน้ำเชื้อลงในกล้าไม้ยางนาอายุ1 เดือน เมื่อนำกล้ายางนาที่หยอดเชื้อเห็ดไปปลูกในดินประมาณ3 ปี ก็จะมีเห็ดเกิดขึ้นบริเวณใต้ต้นยางนา ซึ่งโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดยโสธร ได้ขยายผลฟื้นฟูสภาพป่าไม้ไปยังอำเภอข้างเคียง เช่น แปลงปลูกป่าโนนทรายสาธารณประโยชน์ ตำบลค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร จำนวน 200 ไร่ แปลงปลูกป่าคูเมืองสาธารณประโยชน์ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร จำนวน 340 ไร่ โดยนำกล้าไม้ยางนาหยอดเชื้อเห็ดไมคอไลซาไปปลูก เพื่อเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และสร้างแหล่งอาหารให้กับคนในชุมชน ปัจจุบัน โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดยโสธร ได้แจกจ่ายกล้าไม้ยางนาหยอดเชื้อเห็ดป่า ให้กับประชาชนผู้ที่สนใจนำไปปลูก สร้างป่าชุมชน เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประชาชนผู้สนใจเกือบทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย พร้อมทั้งยังดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนให้ชาวบ้านในพื้นที่เพาะกล้าไม้ยางนาหยอดเชื้อเห็ดไมคอไลซาส่งขายให้กับผู้ที่สนใจจนสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเพิ่มขึ้นอีก และนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่เปิดให้กับประชาชนได้เข้าไปศึกษา โดยจะตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ตามแนวพระราชดำริจังหวัดยโสธร เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานและปลูกฝังจิตสำนึกรักและหวงแหนในทรัพยากรป่าไม้ให้กับเยาวชน ผ่านกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรที่จัดขึ้นในทุกๆปี ปีละ 4-5 รุ่น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทาน จากป่าที่เคยเสื่อมโทรมกลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เป็นแหล่งสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และมากไปกว่านั้นยังสร้างจิตสำนึกการปลูกป่าในใจคน ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาก ผลจากการดำเนินงานมากว่า 20 ปี ส่งผลให้โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดยโสธร ได้รับรางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประจำปี พ.ศ. 2562 จากสำนักงานกพร.
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านคะ ยังอยู่กับรายการใต้ร่มพระบารมีพันปีหลวง ช่วงนี้เป็นช่วงตามรอยพระเมตตา โดยการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น ได้ก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่สำคัญ คือโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งได้ช่วยพลิกฟื้นผืนป่าที่เคยเสื่อมโทรมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ และกลายเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของชุมชน สร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงให้แก่ราษฎร ในพื้นที่บ้านคำน้ำสร้าง และหมู่บ้านใกล้เคียงมาจนถึงปัจจุบันค่ะ เราจะพาทุกท่านไปรับชมสารคดี สมเด็จพระพันปีหลวง จากผืนป่าที่เสื่อมโทรมสู่ความร่มเย็นใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารที่ยั่งยืน กับช่วงตามรอยพระเมตตาค่ะ
ช่วงตามรอยพระเมตตา
สายพระเนตรอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีอยู่ทั่วทุกหนแห่งในประเทศไทย และด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยในปากท้องและความเป็นอยู่ของพสกนิกร จึงได้พระราชทานพระราชดำริและก่อกำเนิดเป็นโครงการต่างๆอย่างมากมาย เพื่อให้ราษฎรได้อยู่ดีกินดี และหนึ่งในนั้นคือ โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้ชุบชีวิตและสร้างความหวังให้แก่ชาวบ้านตำบลค้อเหนือ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร
ตำบลค้อเหนือเฮาเป็น ตำบลที่ตั้งอยู่ระหว่างศพแม่น้ำก็จะมีแม่น้ำชีกับแม่น้ำยางไหลมาบรรจบกันก็เฮ็ดให้สภาพพื้นที่เนี่ย เกิดอุทกภัยซ้ำซากทุกปีนะครับเฮ็ดให้ราษฎรเนี่ย เวลาที่ ฤดูน้ำหลากก็จะท่วม ที่นาของพี่น้องเกษตรกรเฮ็ดให้ ความเป็นอยู่ของพี่น้องนี่ค่อนข้างที่จะ บ่ค่อยดีปานใดนะครับก็อาศัยเข้าไป ในป่าพื้นที่ดงมัน 3,600 ไร่ ในการแผ้วถางแล้วก็ไปเฮ็ดไร่แตงโมนะครับ เฮ็ดให้ป่าของเฮานี่ เกิดความเสื่อมโทรม หลังจาก ปี 2543 นะครับ พระพันปีหลวงก็เสด็จมากับในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ สมัยนั้นเพิ่นดำรงอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ สยามกุฎราชกุมาร ในการเสด็จครั้งนั้นนะครับ ก็มีพระราชเสาวนีว่าหนึ่งก็คือให้รักษาป่าดงมัน 3,600 ไร่เนี่ยให้คนอยู่กับป่าให้ได้อย่างเกื้อกูลกัน ก็คืออาศัยการรักษาป่า เฮ็ดให้ป่านี่เจริญงอกงาม แล้วก็เกิดผลผลิตจากป่ามากมายนะครับ อาทิเช่น เป็นเห็ดปวก เห็ดระโงก แล้วก็พวกแมลงต่างๆ รวมถึงไข่มดแดงนะครับ เฮ็ดให้พี่น้องเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเก็บของป่าได้หลังจากที่น้ำท่วม ต่อมาก็มีโครงการมากมายนะครับ ได้เกิดขึ้นในตำบลนะครับ โดยทางหน่วยงานราชการก็เข้ามาส่งเสริม ก็เฮ็ดให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวตำบลค้อเหนือเฮาดีขึ้นเป็นลำดับครับ
เริ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดหมู่บ้านนะครับ ที่รวมรอบอยู่กับโครงการนี้ เดี๋ยวนี้ขยายไปถึง 15 หมู่บ้านแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ชาวบ้านก็ได้มีอาชีพเสริม มีรายได้ขึ้น ต่อมาก็ได้รายหัวขึ้นมาก็คือเป็นรายได้ของชุมชนของเฮานี่ เก็บเห็ดขึ้นมานี่ ผู้ลางคนก็ได้เป็นหมื่นก็มีเนี่ยครับ เก็บเห็ดในดงนี่ต่อเดือน เพราะว่ามันเป็นที่พื้นที่อุดมสมบูรณ์แล้ว เห็ดมันเกิดหลายก็มีรายได้ขึ้นมานะครับ ภาพรวมก็คือหนึ่ง เขาเจ้าก็เข้าไป เขาเจ้าก็มีจิตสำนึกแหละครับ ว่ามาป่าดงมันนี่ได้กินเห็ด เราก็ควรรักษาซ่อยกัน อนุรักษ์รักษาซ่อยกันนะครับ ฟื้นฟูป่านี่แหละครับ เฮาเฮ็ดหยังเฮาเฮ็ดซ่อยกันจั่งซี้ประมาณนี้แหละครับ
แต่กี้พวกแม่ก็บ้านป่าขาดงเนาะ บ่มีรายได้เนาะ แต่พอเพิ่นเสด็จมา เพิ่นมาตั้งโครงการให้ก็รู้สึกว่าดีใจหลาย ไทบ้านก็มีความตื่นตัวแบบว่า ได้เบิ่งมองไปไกลๆ เห็นหม่องอื่นนั่นนี่เขาเจ้าเฮ็ด ชาวบ้านก็ได้รู้จักว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใด พัฒนาไปจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะ ชาวบ้านก็ร่วมกลุ่มร่วมหยังสร้างรายได้ให้ครอบครัวเจ้าของได้จั่งซี้ เดี๋ยวนี้เฮามีผลิตภัณฑ์อยู่สามโตค่ะ ก็มีเห็ดโคน แล้วก็เห็ดเผาะ แล้วก็ไข่มดแดงค่ะ ตอนนี้เฮาก็ขายทางเพจ ทางออนไลน์ แล้วก็ทางร้านอาหารค่ะ ปีก่อนก็มีส่งนอกส่งหยังนำ สิไปจีน ไปอเมริกา พวกเห็ด พวกไข่มดแดงเฮาเนี่ยค่ะ แม่ก็ได้ยินข่าว แม่ก็รู้สึกเสียใจนะ ก็อยากให้ประชาชนคนไทย ไว้ทุกข์ให้กับพระองค์ท่านให้พระองค์ท่าน สู่สุคติสวงสวรรค์ชั้นฟ้า พ่อแม่ก็อยู่นี่ก็พากันเสียใจหลายเพิ่นเคยมาเสด็จมาเนาะ แต่กี้ก็เพิ่นละมาที่แรกพวกแม่จังมีมื้อนี้ แม่ก็สิสนองโครงการเพิ่นไว้ตลอดไปจนว่าชีวิตแม่จะหาใหม่พู้นแหล้ว ส่งต่อมือให้ลูกหลานต่อไปเรื่อยๆ
เดินทางมาจนถึงช่วงที่ 3 ของรายการกับช่วงสานต่อพระราชปณิธาน คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะหนึ่งในพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง คือบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎร พระองค์ทรงริเริ่มโครงการในพระราชดำริมากมาย เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยพระราชทานพระราชดำริให้หน่วยงานราชการ ช่วยเหลือเรื่องปากท้องและพัฒนาพื้นที่รอบหนองอึ่งจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรในโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำกัด เพื่อส่งเสริมการรับซื้อและแปรรูปผลผลิตจากป่าชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของป่าชุมชน ในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากธรรมชาติอย่างสมดุล เราจะพาทุกท่านไปรับชม เรื่องราวของสหกรณ์การเกษตรในโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำกัดกับช่วงสานต่อพระราชปณิธานค่ะ
ช่วงสานต่อพระราชปณิธาน
โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระดำริจังหวัดยโสธรนะครับได้ดำเนินงานส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่โครงการรวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์การเกษตรในโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระดำริเพื่อแปรรูปผลิตผลจากป่าจำพวกเห็ดโคนเห็ดเผาะไข่มดแดงนะครับโดยแปรรูปเป็นขวดแก้วกระป๋องในนามเครื่องหมายการค้าตาวนาทิพย์นะครับถ้าเป็นเห็ดโคนก็จะมาจากป่าชุมชนดงมัน 100% นะครับไข่มดแดงก็จากป่าดงมันชุมชนดงมันแล้วก็เครือข่ายป่าชุมชนในพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับในส่วนของเห็ดเผาะก็เป็นเครือข่ายป่าชุมชนโดยในโครงการส่วนหนึ่งก็โดยรอบโครงการส่วนหนึ่งครับในการดำเนินงานของสหกรณ์ปัจจุบันได้ดำเนินการผลิตของป่าวันนี้นะครับเป็นการผลิตเห็ดโคนในน้ำเกลือนะครับโดยมีการนำเห็ดโคนจากป่าชุมชนดงมันซึ่งมีปีละประมาณ 5-6 ตันนะครับมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เห็ดโคนในน้ำเกลือในขวดแก้วในกระป๋องนะครับเพื่อจำหน่ายให้กับประชาชนผู้สนใจโดยทั่วไปซึ่งปัจจุบันนี้สหกรณ์การเกษตรในโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งเนี่ยมีแผนการผลิตของป่าจำพวกเห็ดโคนเห็ดเผาะไข่มดแดงกระป๋องและขวดแก้วในปีละประมาณ 2-3 ล้านบาทนะครับซึ่งมีการวางจำหน่ายในห้างแมคโครโดยเฉพาะในสาขาในพื้นที่ภาคอีสานกับพื้นที่กรุงเทพกับปริมณฑลนะครับในราคาก็จะจำหน่ายทั้งขายส่งขายปลีกนะครับก็ถ้าปัจจุบันเห็ดโคนถ้าขายปลีกก็อยู่ที่ประมาณขวดละ300 บาทถ้าเป็นกระป๋องก็กระป๋องละ 180 บาทนะครับในการจำหน่ายเป็นตัวแทนในส่วนหนึ่งก็จำหน่ายผ่านเพจ Facebook ของสหกรณ์การเกษตรในโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระดำรินะครับในการส่งเสริมเกษตรกรดังกล่าวนี้เป็นการช่วยเหลือเกษตรกร ในพื้นที่โครงการที่ร่วมมือกันอนุรักษ์ป่าชุมชนดงมัน 3,600 ไร่นะครับเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยซ้ำซาก ในท้องที่ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับในการผลิตเห็ดโคนก็จะสามารถผลิตได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงเดือนตุลาคมนะครับซึ่งก็จะมีการออกเห็ดโคนหลายชนิดครับตั้งแต่เห็ดโคนใหญ่เห็ดโคนตาบเห็ดโคนแดงและก็เห็ดโคนจิกครับครับผมในส่วนของการดำเนินงานเนี่ยเนื่องจากว่ากลุ่มที่รวมกันจะรวมกันในรูปแบบของสหกรณ์การเกษตรนะครับก็จะมีสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีเกษตรกรที่เข้ามาร่วมโครงการก็จะได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งก็คือการขายวัตถุดิบในราคาที่เป็นธรรม 2 ก็คือค่าแรงในการผลิตเนี่ยต่อชิ้นนะครับก็จะกำหนดอย่างไข่มดแดงหรือว่าเห็ดโคนกระป๋องเนี่ยก็จะกำหนดค่าแรงต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณ10 บาทนะครับถ้าเป็นขวดแก้วก็อยู่ที่20 บาทนะครับในส่วนหลังจากที่มีการจำหน่ายไปแล้วมีผลกำไรโดยการตรวจสอบบัญชีโดยสำนักงานตรวจบัญชีเนี่ยก็จะมีการนำมาจัดสรรเฉลี่ยให้กับสมาชิกผู้ร่วมเป็นสมาชิกสหกรณ์ในการดำเนินงานผลิตอีกส่วนหนึ่งครับตอนนี้มีสมาชิกอยู่ที่ประมาณ69 คนครับครับผมก็ฝากถึงประชาชนผู้สนใจนะครับในการขอความร่วมมือนะครับในการสนับสนุนเกษตรกรผู้ดูแลรักษาป่าและก็เป็นเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยซ้ำซากในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งเนื่องมาจากพระดำรินะครับหรือว่าเกษตรกรเครือข่ายป่าชุมชนแห่งอื่นสนใจที่จะนำวัตถุดิบมาขายให้กับสหกรณ์หนองอึ่งก็สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันครับ
และนี่คือเรื่องราวที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่ประสบอุทกภัยณโรงเรียนบ้านคำน้ำสร้างตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรค่ะ และสำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสำนักพระราชวังได้กำหนดเวลาและเส้นทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวันณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาต้องผ่านจุดคัดกรองและผ่านการจัดลำดับการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพภายในโถงอุโมงค์ทางเดินลอดถนนพระลานเข้าทางประตูมณีนพรัตน์และเดินตามเส้นทางที่สำนักพระราชวังกำหนด ทั้งนี้โปรดแต่งกายสุภาพไว้ทุกข์ค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ทรงคุณค่าในรายการใต้ร่มพระบารมีพันปีหลวงที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดยโสธรผลิตรายการภายใต้การอำนวยการผลิตของผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 อุบลราชธานีนางพนิดาจันทวัฒน์และผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดยโสธรนางวัญชนะบุญปกดาโรจน์วันนี้ดิฉันปิยพรกสิกรรมเมธากุลพร้อมทีมงานสวทยโสธรขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แผ่นดินที่รักแห่งนี้ แผ่นดินที่เราภูมิใจ แผ่นดินที่แม่ของเรา ห่วงใยสร้างไว้ ให้เราชาวไทย บ้านเรา มีความสุขล้น ทุกแห่งที่แม่เดินไป แผ่นดินชุ่มน้ำฝนช่ำป่าไม้นาไรอุดมสมบูรณ์ ทุกทางที่แม่ไปความทุกข์ร้อนจะผ่อนคลายดินที่แล้งจะกลับกลายเป็นพฤกษ์ไพร ฝนโปรยละอองช่ำเย็นดังดลบันดาลมาจากฟ้าสู่ใจ อยู่ไหนสวยงามเพียงใดไม่เหมือนบ้านเราค่ำเช้าแม่ดูแลเราด้วยรักยิ่งใหญ่จากนี้ลูกขอทดแทนให้สุดแรงกายสุดหัวใจ ให้แม่เราชื่นใจ ด้วยรัก บ้านเรา ร่มเย็นหนักหนา เมตตาเป็นธรรม นำใจ ศาสตร์ศิลป์เรืองรองร้อยรวมเราไว้เหนือใต้เราแม่เดียวกัน ทุกทางที่แม่ไปความทุกข์ร้อนจะผ่อนคลายดินที่แล้งจะกลับกลายเป็นพฤกษ์ไพร ฝนโปรยละอองช่ำเย็นดังดลบันดาลมาจากฟ้าสู่ใจ อยู่ไหนสวยงามเพียงใดไม่เหมือนบ้านเราค่ำเช้าแม่ดูแลเราด้วยรักยิ่งใหญ่จากนี้ลูกขอทดแท ให้สุดแรงกายสุดหัวใจ ให้แม่เราชื่นใจ ตลอดไป